และนี่คือ21 21วันมาลองรักกันดูไหมครับผม
ต้อนรับนักแสดงของเรานะคะจูเนียร์มาร์คจีเกรซนัทและฮง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตายแล้วเรื่องนี้น่าดูเหมือนน่าดูมากๆเช่นเดียว้กันนะคุณนะ
โอ เรื่องนี้สำหรับผู้กำกับเรื่องนี้นะคะอยู่พี่เองณัฐพงษ์มงคลสวัสดิ์
เอาล่ะมาคุณจูเนียร์คุณมาร์คนะฮะ
ครับผม
ยังไงฮะ21 วันนี่คือมันเป็นทฤษฎีถูกต้อง
ทฤษฎีนี้มันคืออะไรอ่ะคุณ
มันเป็นทฤษฎีครับคือเขาเชื่อกันว่าถ้าเราลองทำอะไรซ้ำๆกันติดต่อกันเป็นเวลา 21 วันอ่ะมันจะกลายเป็นนิสัย เพราะฉะนั้นในคราวนี้เนี่ยเราจะมาลองรักกันเป็น 21 วันดูเผื่อว่าเราจะได้รักกันจริงๆ
อ๋อ ครับ21 วันพอไหมมาร์ค
เออ21 วันพอไหมนะครับ
มาบอก5 วันก็พอแล้วครับ
5 วันก็อะไรฮะ
5 วันก็รักกันได้แล้ว
คุณคิดเองว่า
คุณคิดเองว่าฮะ
ก็ต้องลองดูว่า 21 วันจะเป็นยังไงอันนี้ยังไม่จบเลยต้องไปรอดูในตอนที่ซีรีส์
ครับ
on จริงๆครับผม
ครับ
ครับรู้สึกไงบ้างได้มาเล่นเรื่องนี้ด้วยกันอีกครั้ง
ครับก็จริงๆทำงานกับมาร์คมาหลายเรื่องแล้วครับแล้วก็ คราวนี้ต้องขอบคุณพี่เอกมากๆที่ชวนทั้งจูทั้งมาร์คทั้งพี่เกตแล้วก็นัทพงษ์มาเล่นเรื่องนี้ครับเพราะว่าร่วมงาน ครับผม หล่อเลยเนี่ย ครับคือเคยเจอกันตอนเล่น Cherry Magic ครับแล้วก็คราวนี้ก็วนกลับมาเล่นเรื่องนี้ด้วยกันอีกให้พี่เอ็มกำกับให้อีกครับก็ดีใจมากๆครับ
ครับ
ดีใจที่ได้เล่นกับพี่เกดด้วยครับ
กันครับเดี๋ยวก่อน
ตัวต้นเรื่องเนี่ยเดี๋ยวต้องรอ
มีคนน้อยใจนะฮะ
อะไรคุณน้อยใจเลยครับ
ผมเป็นพระเอก
อ๋อ รู้แล้ว
ผมเป็นพระเอก
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ครับครับเรื่องเขาขึ้นไปแล้วหงเสงคุกฝุ่นเนี่ยเขาขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
ครับ
เท่มากครับเท่มาก
ขอบคุณมาก
ผมดูอยู่ข้างหลังเท่
คุณก็ เดี๋ยวหักอกคุณอยู่
สนใจไปเล่นด้วยกันไหมครับ
ครับ
อ่ะ
ครับ
ไรแคน
ครับผม
นัดกับโฮม
แป๊บนึงนะ ขออนุญาตเรียกว่านัดฮงเลยได้ไหมฮะ
คือในเรื่องเนี่ย เป็นอะไร
เรียกว่าเราเหมือนเป็นคู่ซีแบบคอยปั่นป่วนด้วย
อ๋อ
ช่วยแบบช่วยเหมือนเป็นคิวปิดด้วย ช่วยให้พี่จูพี่มาเขาแบบรัก
ไม่เราเป็นวงดนตรี3 คนครับ
ใช่ เขาบอกเพื่อนก็เพื่อนครับ
อ๋อหมายถึงคุณสองคนเหรอเป็นเพื่อน
ใช่เพื่อนเพื่อนกัน
อ๋อโอเค
ครับ แต่ว่าเวลามันแค่มาเห็นคุณสองคนเนี่ยมันมีพิรุธพิราบนะแฟนๆเขากรี๊ดกันดังมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะคุณโอมคุณคิดว่า
เขาคงตกใจไปบอกไม่คิดว่าพวกผมจะ ขึ้นมา ใช่ เพราะว่าก็เป็นเรื่องแรกของพวกผมเลยที่แบบว่าได้เล่นกับพี่ๆใน GMMTV ฮะก็ดีใจมากๆที่ ได้รับเกียรตินี้
ครับคือ ThamePo มันก็เล่นกันหลายคนอะเนาะ มาเล่นกันสองคนเป็นไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็ดีใจครับผมที่แบบได้ลองอะไรใหม่ๆด้วย เพราะเราก็แบบไม่เคยทำงานร่วมกับแบบพี่ๆด้วยแล้วก็แบบ หลายๆคนด้วยครับก็รู้สึกว่าเป็นเรียกว่าเป็น skill ใหม่ๆเหมือนกันที่เราได้ลองทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ดีดีจะรอดูเลยนะครับ
เขาก็ไม่โดดเดี่ยวมาดูแลกัน ต้นเรื่องทางโน้นล่ะคุณเรสเรื่องนี้
ครับ
คุณเป็นใครอะคะ
จริงๆผมเป็นเจ้าของร้านเหล้าครับที่ไปหักอกเขาทั้งสองคนครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะที่ผมหักอกอ่ะไม่ใช่เพราะอะไรผมมีคนที่ผมชอบเล็งๆไว้แล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
เขาเป็นใครครับ
ขอบคุณ
อะไรนะครับ
เขาเป็นใครครับ
พี่ไม่ชอบคนร้องเพลงครับพี่ชอบนักเลง
เฮ้ย เนี่ยดูเจ
และคุณจูไม่ต้องห่วงเลยว่าผมจะเป็นแมวตัวโปรดในบ้านนี้ อันเนี้ยคุณจะเป็นตัวโปรดกันเป็นไปเลย21 วัน 30 วัน 1 ปีกี่ปีเป็นไปเลยผมยกน้องคนนี้ ให้
ปล่อยคุณเกย์ก็ไปต่อยตีทางนู้นก็ไป
งั้นเรื่องนี้ไม่เล่นก็ได้ใช่ไหมเพราะผมเป็นแฟนคุณนี่ผมลำบากมากเลยผมเล่นเป็นแฟนคุณลำบากมาก
ขอเล่นได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
โอ้แค่คุยก็สนุกแล้ว
สนุกแน่เลยเนาะเรื่องนี้เนาะเคมีมันได้กันไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นดูมาค่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้กับแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับฝาก 21 ด้วยครับ 21 วันลองมารักกันดูไหมครับผมก็ฝากด้วยครับ จะได้ติดตามกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ ฝากด้วยครับ
นะเสียงเรียกดังให้กับนักแสดงนะจาก21 21 วันมาลองรักกันดูไหม
ขอบคุณค่ะ